สนับสนุนโดย GC เคมีที่เข้าถึงทุกความสุข สวัสดีค่ะ พบกับสุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ สัปดาห์นี้เราจะพาท่านไปชมผลงานศิลปะ จากศิลปินยุคใหม่อายุน้อยค่ะ เป็นผลงานในระดับที่จัดแสดงนิทรรศการมาแล้วด้วยนะคะ แล้วก็พิเศษตรงที่ศิลปินนี้เป็นเด็กพิเศษค่ะ น้องเหมียวศิลปินดาวซินโดรมคนแรกของไทยที่มีผลงานภาพวาดกว่า 200 ชิ้น และยังเป็นศิลปินดาวซินโดรมเพียงคนเดียวที่มีนิทรรศการแสดงผลงานเดี่ยวเป็นของตัวเอง แล้วก็มีความชำนาญในการวาดภาพลงสีในลักษณะฉูดฉาดร้อนแรงสื่อถึงอารมณ์และความรู้สึก เดี๋ยวเรากลับมาดูผลงานของน้องเหมียวกันนะคะ ช่วงนี้ค่ะมีหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ทุกคนเนี่ยถ้ามาร่วมมือกัน จะทำให้สถิติของอุบัติเหตุ แล้วก็การสูญเสียลดลงแน่นอนนะคะ กิจกรรมความปลอดภัยทางถนนค่ะ รณรงค์ชีวิตปลอดภัย สวมหมวกใส่แมสค่ะ เด็กและเยาวชนจำลองพฤติกรรมผู้ขับขี่จักรยานยนต์ที่ไม่ชอบสวมหมวกนิรภัย และไม่ใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า เพื่อป้องกันอุบัติเหตุจากการบาดเจ็บที่ศีรษะและป้องกันโควิด -19 กิจกรรมรณรงค์ชีวิตปลอดภัยสวมหมวกใส่แมสกิจกรรมนี้จัดขึ้นโดยสสส.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ที่ร่วมมือกับเครือข่ายด้านอุบัติเหตุทางถนน และเป็นกิจกรรมที่ช่วยปลุกกระแสสังคมให้มองเรื่องอุบัติเหตุเป็นเรื่องใกล้ตัว ผ่านการแชร์ประสบการณ์ จากน้องคนหนึ่งค่ะ น้องพัชรพลเคยประสบอุบัติเหตุรถชน ขี่จักรยานยนต์ซ้อน 3 คนและไม่สวมหมวกนิรภัย จนทำให้เพื่อนเสียชีวิต และเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจเขาทุกครั้งในการขับขี่
แล้วก็ในเวลาประมาณสัก4 ทุ่มครับแล้วก็ขับรถมาดีๆของเราเนี่ยแหละฮะแล้วก็ตามกฎจราจรปกติแต่ว่าเรายอมรับตรงที่ว่าเราไม่สวมหมวกแล้วก็อีกอย่างคือเราซ้อน3ครับอันนี้คือเราก็ยอมรับผิดแต่ว่าเราเพียงแต่มั่นใจว่าตัวเองว่าเราขับดีแล้วก็ระมัดระวังแต่ท้ายที่สุดมันก็ทำให้เรารู้ว่า คือจะขับดีมากแค่ไหนฮะแต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นสูงที่คนอื่นเขาจะมากระทบเราทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในครั้งนั้นนะครับทำให้เรา เสียใจแล้วก็ทำให้เกิดอะไรครับกระทบกับครอบครัวของน้องทั้งสองคนคือน้องแฟนผู้หญิงนะครับเป็นแฟนผมเนี่ยแหละเสียชีวิตฮะแล้วก็น้องผู้ชายเนี่ยเสียชีวิตคาที่ สิ่งที่เราเห็นกับแผลน้องครับน้องผู้ชายเสียชีวิตคาที่คือกะโหลกเปิดใช่ฮะพอน้องกระโหลกเปิดเนี่ยคือเสียชีวิตคาที่ส่วนแฟนเนี่ยคือไม่ได้สวมหมวกกันน็อกเหมือนกันก็ตรงคอใช่ฮะแล้วก็ส่วนผมเนี่ยโชคดีตรงที่ว่าตัวเองกระเด็นและตกในร่องน้ำเราไม่ได้สวมหมวกกันน็อกเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นช่องโหว่สำหรับเกิดอุบัติเหตุไม่ safety กับตัวเองขอแค่อย่างเดียวครับตามอย่างที่สสส.เตือนแล้วก็แนะนำเราคือเรื่องการสวมหมวกและใส่แมสแล้วก็ห่วงใยตนเองห่วงใยคนรอบข้างโดยที่อย่ามองแค่แมสอย่างเดียวแต่อย่าลืมสวมหมวกเวลาเราจะออกไปไหนเวลาขับขี่นะฮะก็อยากให้ฝากเพื่อนๆนะครับรักชีวิตตัวเองสวมหมวกใส่แมสกันด้วยนะครับ
ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพบอกว่าใน1วันมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุประมาณ 58 คนเท่ากับยอดผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ยอดรวม 8 เดือน สาเหตุเกิดจากไม่สวมหมวกนิรภัยเพราะขับขี่ระยะทางใกล้บ้านและประชาชนรับรู้ความร้ายแรงและความเสี่ยงของอุบัติเหตุไม่มากพอ แนวคิดที่สสส.และเครือข่ายสนับสนุนคือช่วยให้สังคมเกิดการตื่นตัวจึงจัดกิจกรรมในแหล่งที่วัยรุ่นรวมตัวกันเป็นจำนวนมากเพื่อกระตุ้นให้เด็กและเยาวชนเห็นความสำคัญของการใส่หมวกนิรภัยทั้งคนขี่และคนซ้อนซึ่งสสส.ต้องการให้คนสวมหมวกนิรภัยเพิ่มมากขึ้นเหมือนกับการสวมหน้ากากอนามัยนั่นเอง
เหตุผลของคนไม่สวมเนี่ยจะบอกเบอร์ต้นเลยคือบอกว่า มันใกล้ๆแค่นี้นะไปหน้าปากซอยวิ่งในหมู่บ้านอะไรก็ตามจะเป็นความที่ ไม่อยากปรับตัวแล้วก็สัมพันธ์กับการที่ไม่สะดวกในการพกหมวกนะครับเป็นต้น ซึ่งโดยรวมเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับการที่ เรายังรับรู้ความร้ายแรงความเสี่ยงไม่มากพอนะครับ วันนี้ก็ที่ Lido Connect นะครับเราก็มารณรงค์ในชุมชนของเยาวชนนะครับในเรื่องของชีวิตปลอดภัยสวมหมวกใส่แมสหนึ่งในพฤติกรรมสำคัญนะครับที่เราช่วยกันไม่ว่าเว้นระยะห่างก็ดีหรือว่าสวมแมสนะครับซึ่งมีอัตราการสวมถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับใช้บทเรียนของการสวมแมสป้องกันโควิดนะครับในการที่จะลดอุบัติเหตุทางถนน จำนวนคนตายจากโควิดถึงวันนี้เนี่ยในประเทศไทย 58 คนนะครับ จากผู้ติดเชื้อ 3,000 เศษเนี่ยหรืออัตราประมาณ2% การตายโควิด 8 เดือนเนี่ยเท่ากับการตายอุบัติเหตุวันเดียว 80% เกิดจาก รถจักรยานยนต์ สาเหตุของการบาดเจ็บสำคัญเลยครึ่งกว่าๆเนี่ยก็คือการบาดเจ็บทางศีรษะซึ่งสัมพันธ์กับการไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับ หมวกกันน็อกเองอาจจะไม่ได้ลดอุบัติเหตุโดยตรงแต่ลดความรุนแรงและการเสียชีวิตได้สูงทีเดียวนะครับเราอยากจะชวนให้พฤติกรรมของการใส่นะครับเหมือนที่ใส่แมสเนี่ยมาใส่หมวกให้ทั่วถึง
กิจกรรมที่สสส.พยายามผลักดันและรณรงค์สอดคล้องกับงานวิจัยของศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยและสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย นิรภัยจะช่วยลดโอกาสเสียชีวิตเพราะการบาดเจ็บที่ศีรษะสำหรับผู้ขับขี่ลดลงได้ถึง43%และสำหรับผู้ซ้อนลดลงได้ถึง58%แม้การสวมหมวกนิรภัยอาจไม่ได้ลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุแต่ความรุนแรงจะลดลงสิ่งสำคัญคือต้องร่วมมือกันสวมหมวกนิรภัยทั้งคนขี่และคนซ้อนปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดดื่มไม่ขับมีสติมีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมทางทั้งคนเดินเท้าและรถจักรยานซึ่งในระยะยาวจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อมและส่งผลต่อพฤติกรรมโดยจะเริ่มเห็นตัวเลขการบาดเจ็บและเสียชีวิตที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง และมาดูอีกหนึ่งนวัตกรรมนะคะเป็นนวัตกรรม AI ที่ทำขึ้นมาเพื่อผลิตหนังสือเสียงเป็นหมื่นๆเล่มเลยนะคะอันนี้เป็นนวัตกรรมที่สร้างขึ้นมาเพื่อจะเพิ่มโอกาสในการมีงานทำให้กับผู้พิการทางการมองเห็นค่ะ เพื่อให้ผู้พิการทางการมองเห็นหมดอุปสรรคในการใช้แป้นพิมพ์และคอมพิวเตอร์เพิ่มโอกาสการมีงานทำของผู้พิการสสส.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับภาคีเครือข่าย ผลิตหนังสือเสียง 10,000 เล่มเสริมศักยภาพเสริมทักษะเน้นการรู้เท่าทันเทคโนโลยีและมีทักษะต่างประเทศทำงานเป็นทีมช่วยเหลือตัวเองได้ผ่านงานเสวนาลักษณะงานศักยภาพคนพิการทางการเห็นและเวทีโอกาสการจ้างงานคนพิการพร้อมกับลงนามบันทึกความร่วมมือโครงการผลิตหนังสือเสียง 10,000 เล่มให้กับผู้พิการทางการมองเห็นด้วย
สสส.เนี่ยสนับสนุนเรื่องการเปิดโอกาสการมีงานทำสำหรับคนพิการมา 6 ปีแล้วนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้เกิดการจ้างงานประมาณ 7,000 อัตรา แต่ยังไงก็ตามในการเข้าไปทำงานหลังจากเรียนจบแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากกว่านะคะ ทางสสส.เข้าไปมีส่วนหนึ่งในการเตรียมความพร้อมสำหรับน้องๆคนพิการทางสายตาเนี่ยเขาจะเรียกว่าหลักสูตร O&M การใช้ไม้เท้าขาวเพื่อจะได้สามารถเดินทางไปไหนมาไหนด้วยตัวเองได้นะคะ แล้วก็ต้องฝึกทักษะการสื่อสารกับคนอื่น รวมถึงความจำเป็นในเรื่อง hard skill soft skill ทักษะต่างๆเหล่านี้ค่ะ ที่จำเป็นสำหรับน้องๆผู้พิการทางสายตาที่จำเป็นต้องได้รับการฝึกฝนพัฒนา เพื่อเขาจะได้สามารถเข้าไปอยู่ร่วมกับคนอื่นๆในสถานประกอบการในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ ในวันนี้เองเนี่ยสสส.สนับสนุนเรื่องการประสานความร่วมมือกับภาคเอกชน ในการทำให้หนังสือเสียงสำหรับผู้พิการทางสายตาเนี่ย ผลิตได้มากขึ้น
โดยสสส.สนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยี AI หนังสืออ่านสำหรับผู้พิการทางการมองเห็น โดยนำระบบ AI พัฒนาให้อ่านออกเสียงได้ ผลิตเป็นหนังสือเสียง 10,000 เล่ม เพื่อคนพิการวัยทำงานมากกว่า 300,000 คน นอกจากนี้ยังสนับสนุนการเข้าถึงเว็บไซต์ให้รู้เท่าทันสื่อออนไลน์ เพื่อเพิ่มทักษะการจ้างงานด้วย
โครงการ IW หรือ Inclusive Workplace นะครับที่มูลนิธินวัตกรรมทางสังคมเนี่ยขับเคลื่อนโดยการสนับสนุนของสสสเนี่ยนะครับก็เป็นการขับเคลื่อนต่อเนื่องมาเข้ามาปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ 3 บัณฑิตพิการที่จบการศึกษามา แล้วต้องการจะสมัครงานกับบริษัทสถานประกอบการ แต่จำนวนมากเนี่ยไม่มีความมั่นใจเพียงพอหรือไม่มีความพร้อม อันนี้ บัณฑิตเหล่านี้น้องๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเข้ามาสู่กระบวนการเตรียมความพร้อม เพราะฉะนั้นน้องที่มาอยู่ด้วยกันอย่างนี้เนี่ยนะครับ7 เดือนเนี่ยก็จะมีความพร้อมสูง ผลตอบรับเนี่ยดีมากอย่างในรุ่นแรกเนี่ยนะครับมีน้องประมาณไม่ถึง 10 คน ปีที่แล้วนะครับก็น้องได้รับการจ้างงานครบทุกคนในภาคการทำงานต่างๆนะครับบริษัทก็พอใจกับน้องที่เข้าไปแล้วก็สามารถพร้อมทำงานได้เลยนะครับแล้วก็สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมการทำงานได้เป็นอย่างดี
ความร่วมมือกันในครั้งนี้สะท้อนถึงความเสมอภาคในสังคม และช่วยทำให้ผู้พิการทางการมองเห็น มีโอกาสมีทักษะมีงานทำเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากปัจจุบันไทยมีผู้พิการร้อยละ 0.38 ของประชากรทั้งหมด และยังคงได้รับการจ้างงานน้อยกว่าคนพิการประเภทอื่นๆ เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่ผู้พิการทางการมองเห็นจะได้รับการพัฒนาศักยภาพ แล้วก็จะดียิ่งกว่าค่ะ ถ้าสามารถที่จะพัฒนาคนกลุ่มนี้ในวงที่กว้างมากขึ้นมากขึ้นนะคะ สุขแบบไทยใจพอเพียงในช่วงนี้เราไปฟังดนตรีไปฟังเพลงเพราะๆกันนะคะ จากสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดค่ะ เพลงเพราะๆเพลงนี้เป็นเสียงร้องจากน้องๆ สถานสงเคราะห์บ้านเด็กชายปากเกร็ดค่ะ ลีลาน้ำเสียงเทียบเคียงศิลปินมืออาชีพเลยนะคะ น้องๆบอกว่าทุกครั้งที่ได้ร้องเพลงมีความสุขค่ะ ยิ่งได้ยินเสียงปรบมือก็ยิ่งทำให้มีพลังมากขึ้น เพื่อให้เด็กๆเหล่านี้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุขกับสิ่งที่พวกเขาชอบ สถานสงเคราะห์บ้านเด็กชายปากเกร็ด จึงสนับสนุนและส่งเสริมให้เด็กๆใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนมาเล่นดนตรีค่ะ
ก็คือตามนโยบายของการพัฒนาเด็กในสถานรองรับนะคะก็คือนโยบายเพชรน้ำหนึ่งก็คือมีเรื่องของดนตรีกีฬาศิลปะ อาชีพอ่ะมันเป็นอาชีพแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ ที่เล่นดนตรีกับกีฬาจะไม่ค่อยเสียคนนะคะก็จะเป็นในการเรื่องของฝึกในเรื่องของจิตใจเขาด้วยนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือดนตรีมันจะเปลี่ยนพฤติกรรมของคนเห็นอย่างเห็นได้ชัดนะคะให้เด็กขยายได้มีโอกาสให้เขาได้เรียนรู้ในเรื่องของใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยค่ะ
ชมรมดนตรีสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดก่อตั้งมายาวนานจนกระทั่งครูผู้สอนได้เสียชีวิตลงในปี 2549 ในปี 2560 นายปาริศชื่นวงศ์ได้มาริเริ่มโดยนำเด็กในความอุปการะ 4 คนสอนและพัฒนาทักษะด้านดนตรีจนกระทั่งปัจจุบันมีเด็กเข้าร่วมชมรมจำนวน 23 คน ทุกๆวันอังคารวันพฤหัสบดีและวันเสาร์วันละ 2 ชั่วโมง เด็กๆก็จะซ้อมดนตรีทำให้ปัจจุบันน้องๆเล่นได้ทั้งดนตรีไทยดนตรีสากลประยุกต์และผ่านการแสดงโชว์มาแล้วหลายครั้งจนได้กำลังใจและพยายามพัฒนาให้ตัวเองเล่นดนตรีดีขึ้นเรื่อยๆ เช่นร่วมแสดงในงานวันเด็กแห่งชาติ ร่วมต้อนรับนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเป็นต้น
ก็หลังจากที่เราได้เปิดบ้านสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดโดยใช้ดนตรีเข้ามาเป็นตัวนำก็คือที่พี่เห็นไปแสดง 7-8 ครั้งตั้งแต่พี่มาอยู่ที่นี่นะคะเขาสามารถมิกในเรื่องของดนตรีไทยดนตรีสากลหรือเพลงพระราชนิพนธ์ดนตรีตรงนี้น้องเขาก็จะได้ไปมีอาชีพของเขาในอนาคตข้างหน้ามันก็จะได้กล่อมเกลาจิตใจของเขานะเด็กเก่งนะเด็กมีความสามารถนะเด็กมีศักยภาพนะต้องเสริมเขานะนะก็คือได้ยินแล้วก็ อยากจะพัฒนาเขาต่อไปนะคะก็คือแนวทางตรงเนี้ยก็อยากจะให้เด็กได้เรียนรู้สู่โลกกว้างนะพี่เชื่อมั่นว่าถ้าเรามีโอกาสพัฒนาเขาหรือส่งเสริมสนับสนุนเขาเด็กเหล่านี้นะคะก็เด็กที่เป็นเด็ก เขาก็น่าจะมีการเติบโตมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆมีความเชื่อมั่น เองนะคะ
ได้มีความกล้าแสดงออกครับ แล้วก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ด้วยครับ ผมสนใจดนตรีแล้ว ดนตรีก็สามารถ เป็นอาชีพติดตัวเราได้ครับ หรือเป็นรายได้เสริมก็ได้ครับ ผมรู้สึกว่า ดนตรีเป็นอาชีพที่ หารายได้ ได้ง่ายครับ แล้วก็ มันสนุกด้วยครับ ผมเลย สนใจดนตรีครับ
เมื่อน้องๆได้รับโอกาสและทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ นอกจากมีความสุขแล้วยังเสริมทักษะให้พวกเขาได้มีความรู้ความสามารถด้านดนตรี ในอนาคต ดนตรีอาจเป็นอีกหนึ่งอาชีพทางเลือกของน้องๆ นอกจากการช่วยเหลือดูแลทั้งร่างกายจิตใจและการศึกษา การเสริมศักยภาพ เสริมทักษะด้านต่างๆ รวมทั้งการฝึกอาชีพ ก็เป็นอีกความตั้งใจของสถานสงเคราะห์บ้านเด็กชายปากเกร็ด กรมกิจการเด็กและเยาวชน ที่มุ่งส่งเสริมเพื่อเตรียมความพร้อม ทั้งร่างกายจิตใจสังคม ให้กับเด็กๆ เมื่อกลับคืนสู่ครอบครัวและสังคมต่อไป ส่วนใครชอบสินค้าดีมีคุณภาพลองเข้าไปช็อปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ค่ะ อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ท่านพิเชษฐ์วิริยพาหะ เปิดซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ที่ร้านสหกรณ์ธกส.จำกัด นำร่องในรูปแบบซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ภายใต้แนวคิด Fresh from Farm สดจากฟาร์มสู่มือผู้บริโภค และต้องการให้ซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์เป็นจุดขยายตลาดกระจายสินค้า เชื่อมโยงเครือข่ายระหว่างร้านค้าสหกรณ์ เครือข่ายสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรค่ะ เชื่อมโยงสินค้าคุณภาพที่ผลักดันให้เป็นศูนย์รวบรวมและจำหน่ายผลผลิตมีคุณภาพ ราคาเป็นธรรม ปัจจุบันมีสหกรณ์สนใจเข้าร่วมโครงการแล้ว 94 แห่งค่ะ กรมส่งเสริมสหกรณ์จะส่งเสริมความรู้เทคนิคการจัดร้าน สร้างนวัตกรรมการบริการ ในรูปแบบซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ให้ประชาชนบริโภคสินค้ามีคุณภาพปลอดภัย ในพื้นที่ที่เหมาะสมทั่วประเทศด้วยนะคะ นอกจากนี้อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ยังร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงระหว่างเครือข่ายสหกรณ์ร้านสหกรณ์ธกส.จำกัด กับชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยจำกัด ชุมนุมร้านสหกรณ์แห่งประเทศไทยจำกัด และชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนจำกัด เพื่อเชื่อมโยงสินค้าคุณภาพของสหกรณ์ค่ะ มีทั้งอุปโภคบริโภคผักสดปลอดสารพิษผลไม้ตามฤดูกาลข้าวสารและอาหารแปรรูป ผู้สนใจไปเลือกซื้อสินค้าได้นะคะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์และผ่านช่องทางออนไลน์ได้แก่ Facebook Fanpage ร้านสหกรณ์ธกส.จำกัด และเว็บไซต์ค่ะ www.stobac.com สำหรับช่วงนี้นะคะ สุขแบบไทยใจพอเพียงเราพักกันแป๊บหนึ่งค่ะ
ลองจินตนาการซิว่าถ้าอนาคตพลาสติกและเคมีภัณฑ์ทำอะไรได้มากกว่าทุกวันนี้โลกเราจะเป็นยังไง โลกสวยเป็นไปได้จริง ข้อจำกัดไม่ใช่เรื่องใหญ่ในการทำตามฝัน เพราะทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยนวัตกรรมพลาสติกและภัณฑ์ GC ผู้ดำเนินธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อความสุขของคนไทยในวันนี้และอนาคต
กลับเข้าสู่สุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ ช่วงนี้เรามาดูความสามารถของศิลปินที่มีความพิเศษกว่าคนอื่นๆนะคะ ผลงานนี้เคยผลิตออกมาแล้วมากถึง 200 ผลงานค่ะ กับน้องเหมียวค่ะ ศิลปินเด็กพิเศษนะคะ เดี๋ยวคุยกับทางคุณแม่ค่ะ คุณพรประภาอัศวานันท์คุณแม่ของน้องเหมียวที่ส่งเสริมให้ลูกสาวของเธอเนี่ยค่ะ เป็นศิลปินแล้วก็ก้าวเข้าสู่วงการศิลปะอย่างเต็มความสามารถค่ะ
คือน้องเขาเป็นเด็กพิเศษนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิชาการเนี่ยการที่เขาเข้าไปเรียนในโรงเรียนแล้ววิชาการเช่นพวกเลขคณิต ภาษาอังกฤษวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้มันอาจจะยากไปสำหรับเขา เวลาว่างก็วาดผ้าทอผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืองานศิลปะจะไปได้ดีกับน้องเขามากกว่า เขาก็ทำของเขาอย่างเงี้ยมาตลอดเวลา จนเขาเรียนจนถึงม.ปลายม.6 เขาก็บอกว่าเขาอยากจะเรียนวาดภาพ แม่ก็เลยส่งเสริมให้เขาไปสอบที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ในระดับมหาวิทยาลัย
จากความชอบขีดเขียนวาดรูปลงกระดาษในที่สุดความฝันก็เป็นจริงค่ะ หลังจากที่สอบเข้าสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ได้ แล้วก็เรียนจบ แม้จะใช้เวลาเรียนถึง 7 ปี แต่ว่าน้องเหมียวทำได้สำเร็จ เรียนจบระดับปริญญาตรี และยังคงวาดรูปอยู่ทุกๆวันค่ะ
จริงๆแล้วแม่คิดว่าการวาดภาพเนี่ยมันเป็นอิสระที่สุดแล้วนะทีนี้การวาดภาพเนี่ยมันไม่มีผิดไม่มีถูกภาพของแต่ละคนเนี่ยถ้าคุณไปลองดูศิลปินทั่วโลกเนี่ยศิลปินแต่ละคนก็วาดได้ แปลกๆก็มีแต่ก็ขายได้ราคาแพงที่สุดในโลกก็เคยทำมาแล้วก็มีสำหรับอาจารย์จะบอกว่าแกเป็นแนว pop art อ่ะคือแกก็เขียนอะไรตาม pop art คือค่อนข้างจะเป็นรุ่นแนวใหม่ๆไปเลยอะค่ะแล้วตัวเขาเองก็ใช้ความถนัดส่วนตัวของเขาผสมผสานเข้าไปแล้วก็เป็นงานของเขาเองค่ะ
มองภาพวาดน้องเหมียวแต่ละภาพนอกจากได้ยิ้มไปกับความคิดและความรู้สึกที่สื่อออกมาเป็นภาพได้แล้ว ความฉูดฉาดการใช้สีร้อนแรง ก็ยังทำให้ภาพวาดของน้องเหมียวสวยสะดุดตาโดดเด่นเมื่อได้เห็นด้วยนะคะ ที่สำคัญทุกๆภาพจะวาดแฝงไปด้วยอารมณ์และความรู้สึก ฟังที่มาแล้วปรบมือให้เลยค่ะ อย่างเช่น ภาพผู้ชายกับรูปหัวใจเต็มไปหมด ภาพนี้น้องเหมียวบอกว่าสื่อถึงความรัก ภาพวาดนกล่องเรือภาพนี้สื่อถึงการผจญภัยไปกับเพื่อนรักค่ะ คุณแม่บอกว่าแม้น้องจะแตกต่างจากคนอื่นไปบ้าง แต่ว่าการที่น้องเหมียวได้ทำในสิ่งที่ชอบก็ทำให้มีชีวิตเหมือนกับคนทั่วๆไปได้
เราพยายามที่จะไม่ธรรมดาเราพยายามจะทำเป็นคนปกติทีนี้พอเราเป็นตัวคนปกติขึ้นมาเนี่ยมันเลยดูไม่ธรรมดาในกลุ่มของพวกเขาก็เลยได้รับเป็นตัวแทนกับการที่จะไปโชว์รูปที่ต่างประเทศการที่จะได้ไปแสดงงานอะไรต่ออะไรซึ่งแม่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีตอนนี้รูปของน้องญี่ปุ่นอยู่ 4-5 รูปเลยนะคะเพราะว่าเราเคยเอาไปแสดง เอาภาพไปแสดงร่วมกันกับกลุ่มเด็กพิเศษญี่ปุ่นแล้วภาพสวยมาก ก็ขอเก็บไว้ที่นี่เลยเพื่อที่ว่าอยู่กับสถาบันนี้อยู่กับโรงพยาบาลนี้แล้วมันเป็นแรงบันดาลใจว่าคนพิเศษเขาก็ทำอะไรได้นะ มันยิ่งใหญ่กว่าที่เราเคยคิดนะคะ
เมื่อผลงานภาพวาดของน้องเหมียวเพิ่มจำนวนมากขึ้น คุณแม่เลยคิดต่อไปอีกค่ะว่าเอ๊ะถ้าภาพวาดเปลี่ยนจากการแขวนผนังไปเป็นผลิตภัณฑ์ ก็คงช่วยเพิ่มมูลค่าและยังเป็นทางเลือกให้กับผู้ชอบงานศิลปะได้สะสมอีกด้วย
แม่มองว่าคนไทยไม่ได้นิยมการแขวนภาพนั้นภาพจริงๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนซื้อนั้นสิ่งที่แม่ทำคือก็เลยจะกลายเป็นว่าพยายามจะพัฒนาว่าให้มันเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่คนจะเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะเราก็มามองว่าเราทำเป็นอะไรได้ก็เลยเป็นถุงผ้าเป็นผ้าพันคออย่าง ภาพนี้ค่ะ แม่เห็นว่าสวยแม่ก็เอามาทำเป็นผ้าพันคอ
นอกจากคุณแม่จะส่งเสริมให้น้องเหมียวทำสิ่งที่ชอบแล้ว ยังพยายามสร้างและปูทางการดำเนินชีวิตให้น้องเหมียวอยู่ร่วม สังคมได้อีกด้วยนะคะ
สิ่งที่แม่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือว่าตัวเขาเองมีน้องอยู่2คน แต่ก็ต้องเข้าใจว่าน้องทั้งสองคนมันก็ต้องมีชีวิตเป็นของตัวเอง จะไม่มีเวลามานั่ง take care ดูแลเธอหรอกนะนั้นแม่ก็พยายามจะทำให้เป็น รูปแบบเป็นตัวอย่าง ให้น้องๆดู หรือให้คนอื่นๆที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เด็กพิเศษดู ให้ทุกคนให้เห็นว่าเขาเลี้ยงตัวเองได้ เขาสามารถจะทำอะไรขึ้นมาได้ ถ้าแม่ไม่อยู่แล้ว เธอทำแบบที่แม่ทำอยู่ไหนพี่เหมียวว่าสวย เธอก็เอาไปทำเป็นผ้าพันคอสิ เอาไปทำเป็นแก้วน้ำสิ ไปทำเป็นอะไรสิ เธอก็ตั้งขาย คือแม่พยายามจะมองว่าไม่อยากให้มองว่าคนพิเศษเป็นภาระ แต่เราต้องพยายามดึงเข้ามาว่าจะทำยังไงให้เขามีความสำคัญ เขาเป็นส่วนหนึ่งของสังคม เขาหาเงินใช้ได้อะแม่มองว่า ถ้าเรามองให้มันเป็นปัญหา มันก็คือปัญหา ถ้าเรามองให้มันเป็นโอกาส มันก็คือโอกาส คุณต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสให้ได้ เท่านั้นเองที่เราจะต้องทำ น่าจะภูมิใจในความที่เขามีความคิดอ่าน เป็นของตัวเอง ความมั่นใจของตัวเอง ภูมิใจที่เขาเป็นเด็กดี ก็อยากจะให้ว่าผู้ปกครองทุกคนเนี่ย สิ่งแรกก่อนเลยเนี่ย ต้องรักเมตตาเขา เขาเกิดมาเนี่ยรู้เข้าใจทุกคนจะรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วงานหนักชั้นงานเข้า ภาระมันมีการเลี้ยงดูก็มันก็ต้องมีภาระเยอะในการจะต้องกระตุ้นพัฒนาการกว่าจะพูดได้ชัดขนาดนี้กว่าจะเดินได้ขนาดนี้นั้นพยายามทำให้เขาเหมือนเด็กปกติให้ได้พยายามให้เขาใช้ชีวิตเหมือนปกติให้ได้ผิดก็แก้ ให้โอกาส แล้วเขาก็จะค่อยๆพัฒนาทุกครั้งที่เขาทำเขาจะเรียนรู้ขึ้น เขาเหมียวเขามี Facebook นะคะ Facebook ชื่อแคทลียาอัศวนันท์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ CATLEEYA ASAVANANT แคทลียาอาสวานันท์
ใครที่ชอบน้องเหมียวก็อย่าลืมเข้าไปติดตามผลงานของน้องเหมียวได้ใน Facebook นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ คุณแม่ของน้องเหมียวค่ะ คุณพรประภาอัศวานันท์แล้วก็ขอบคุณศิลปินพิเศษของเราด้วยนะคะ น้องเหมียวคัทริยาอัศวานันท์ค่ะ สุขแบบไทยใจพอเพียงสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วค่ะ สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะคะ 9:35 น.วันศุกร์ทางททบ 5 ค่ะ สวัสดีค่ะ